ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกมกับเรอัลโซเซียดาดซึ่งเกมนี้นะครับก็ปรากฏว่าแมนยูก็ทำไม่ได้ตามหวังนะก็คือชนะมากกว่า 2 ลูกนั่นเองครับผมก็คือให้สกอร์นำเป็น อย่างเป็น 2-0 อะไรประมาณนี้ก็คือยิงมากกว่า เรอัลโซเซียดาดนั่นเองครับผมก็ถ้าเกิดเป็นยิงอย่างเป็น 2-1 เป็น3-2 อย่างนี้ก็เท่ากับว่าไอ้มันมีกฎประตูทีมเยือนอะไรเนี่ยได้ทำให้แมนยูนะครับเป็นจ่าฝูง นะแต่ว่าทำไม่ได้นะครับ ยิงได้แค่ลูกเดียวนะครับ ก็ถือว่าแมนยูได้ที่ 2 ไปนะครับ สำหรับเกมนี้นะแต่ว่าถามว่าผมเสียหายไหม ค่อนข้างที่จะ เสียหายแต่ว่ามันก็ไม่ถึงขนาดหนักขนาดนั้นเพราะยังไงซะแมนยูก็ได้เข้ารอบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มันก็เสียหายแค่ว่าจะมีเกมเพิ่มขึ้นมา1นัดที่จะต้องไปแข่งกับไอ้ทีมที่มันตกมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอ่ะ นั่นแหละนะ แล้วคราวนี้ทีมที่ตกลงมาก็ทีมโหดๆทั้งนั้นเลยแบบโอ้โหน่ากลัวน่ากลัว นะครับ ก็ ซึ่งแมตช์นี้นะครับผมกลัวแต่ว่านักเตะมันจะเปลืองแรงอ่ะแบบผมรู้สึกว่านักเตะมันใช้แรงเยอะไปหน่อยนะ แมตช์หน้าเนี่ยผม คิดว่านักเตะนี่มันจะยังอยู่มันแบบยังสมบูรณ์พร้อมหรือเปล่านะ รูปเกมในวันนี้ครับก็ ผลัดกันนะผลัดกันรุกผลัดกันรับนะครับก็แต่ส่วนใหญ่ถ้าที่ผมดูนะ จังหวะจากโคนมันไม่ดีกันทั้งสองฝ่ายอ่ะ ทั้งโซเซดัดเอยนานๆมาทีแมนยูก็นานๆมาทีกว่าจะไปบุกหน้าจอโซเซดัดได้อะไรประมาณนี้นะครับก็ ต้องรออีก ต้องรออีกหลายนาทีเลยนะครับกว่าที่จะได้ ประตูที่1นะครับซึ่งประตูแรกนะครับ มาในรูปแบบที่ว่า จังหวะสวนกลับโดนัลโด ไม่ใช่จังหวะสวนกลับสิ DKR เปิดมาแล้วโดนัลโด เช็ดได้ใช่ไหมDKR เปิดมาแล้วใครเนี่ยเช็ดได้แล้วผมจำไม่ได้น่าจะบูโน่หรือเปล่าเช็ดได้แล้วก็ให้โดนัลโดมา แล้วโดนัลโดก็จ่ายต่อให้กานาโชและกานาโชก็ยิงเข้าไป ซึ่งโอ้โหบอกไว้เลยนี้อาเรฮันโดกานาโช บอกไว้เลยนะครับตัวนี้นี่ของดีผมประทับใจตั้งแต่แรกเห็นเลยประทับใจยิ่งกว่าไอ้เมสันกรีนวูดหลายเท่าผมบอกไว้เลยนะตัวนี้เนี่ยแดนนี่เจมบวกเมสันกรีนวูดเท่ากับกานาโชผมบอกเลยตัวนี้ดีครับผม แต่ว่าแล้วพอมันอะไรวะมันยิงได้เสร็จใช่ไหมมันจะไปสไลด์เข่าแต่เสือกสไลด์ <laughs> คุณภาพหญ้าไม่ดีหรือมันสไลด์ไม่เป็นก็ไม่รู้เกือบล้มหัวทิ่มไปนะครับก็ไม่เป็นไรนะ หลังจากนั้นโซเซดัดก็มาครับนานๆมาทีนะนานมาทีแต่มันมาแต่ละทีนี่มันได้ลุ้นเว้ย มาปุ๊บยิงไกลใช่ไหมแล้วก็ติดเซฟ DKR แต่ว่าเซฟกระชอก นะครับแล้วก็มีตัวมาซ้ำแล้วก็ติด DKR อีกนะครับซึ่ง DKR เซฟด้วยหัวนะโอ้โหไม่ธรรมดานะพี่เดของเรานี่ สุดยอดนะครับ แต่ว่าอ่ะ ก็ถือว่า เกมนี้นะครับก็มีแค่สกอร์เดียวก็คือครึ่งแรกอาริฮันโดกานาโชยิงนะครับครึ่งหลังก็ไม่มี 0-0 เลย ครึ่งหลังนะครับมีการเปลี่ยนตัวโดยการเอาไอ้แม็กโทมิเนลงมาใช่ไหม แล้วก็เอาแรดฟอร์ดลงมานะครับ ฟอร์ดก็แทนฟานเดอร์เบกนะ ผมรู้สึกว่า เอาแม็กโทมิเนลงมา แล้วมันยืนหลัง3ผมว่ามันไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีสักเท่าไหร่นี่สำหรับผมนะแต่ถ้าเอาแรดฟอร์ดลงมาแทนฟานเดอร์เบกนี่อันนี้ผมก็ว่า ผมก็พอใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่า แม็กโทมิเนกับ ทาง อะไรวะ ลินเดเลิฟนี่ผมว่ารู้สึกว่าแปลกๆนะเพราะ เอาจริงๆแม็กโทมิเนมันก็ไม่ได้ไป รับหลังหรือว่ามันก็ไม่ได้เชิงไปอยู่ตรงกลางที่เดียวมันไปหน้าเลยไอ้นี่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงกลางนะทำให้ตัวตรงกลางเนี่ยครับมันเหลือแค่อีลิกเซนกับคาเซมิโร่ ฟานเดอร์เบกก็ออกไปแล้วแต่แม็กโทมิเน เปลี่ยนลงมาแทนลีเดอร์เลิฟใช่ไหม มันเสือกไปยืนหน้าเฉยเลยและไอ้แรดฟอร์ดมันก็หน้าอยู่แล้วครับก็ทำให้ ลำเลียงบอลขึ้นไปยากกว่าเดิมนะ สำหรับผมนะอันนี้ความเห็นของผมนะครับ พูดถึงดอนนี่ฟันเดอร์เบกนิดหนึ่งครับเกมนี้ผมว่าแกดูกระตือรือร้นนะดูกระหายแล้วก็ อาจจะไม่ได้มีแบบจังหวะอะไรเยอะขนาดนั้นครึ่งแรกนี่เหมือนกับ เขาไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่อ่ะฟันเดอร์เบกนะสำหรับครึ่งแรกนะครับ และคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือโรนัลโดในเกมนี้นะครับ โรนัลโดนี่ถ้าเกิดใครสังเกตดีๆนะครับ พี่โดนี่เอามือจับเข่าบ่อยมากนะแบบโอ้สงสัย แกมีอาการเจ็บเข่านะครับในช่วงบอลโลกปี 2014 อ่ะที่แกเจ็บหนักๆอ่ะและแกก็ไปบอลโลกนั้นที่แกเจ็บเข่าเลยนะตอนนั้นนะ แล้วก็ ซึ่งโรนัลโดนะครับมีจังหวะจับเข่าบ่อยมากจนผมคิดว่าเอ้ยจะไหวหรือเปล่าแต่ว่าสังขารพี่แกก็มาถึงขนาดนี้แล้วนะก็เป็นกำลังใจให้ครับสำหรับโรนัลโดนะ เนื่องจากว่าเกมนี้ถามว่าชนะไหมก็ชนะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นไปตามเป้านะครับ แล้วที่ผม อันนี้ผมไม่งงก็คือเอาเฟสลงมา ใช่ไหมส่งเฟสลงมาอันนี้ไม่งงครับเพราะว่าแดนกลางนี่มันก็แบบมันต้องเอาตัวเชื่อมมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวแต่มันดูไม่ค่อยใหญ่แปลกๆเท่าไหร่แต่ว่าที่งงก็คือเอาแม็กไกวลงมาเป็นเห็นคนภาพบอกเอามาเป็นยืนเป็นกบเหมือนกองหน้าเลยใช่ไหม ถามว่าทรงดีไหมทรงดีซะที่ไหนเล่าแบบมีจังหวะ แค่แบบวือหวานิดนิดหน่อย แล้วก็มีจ่ายบอลเสียใช่ไหมทำบอลเสียแล้วก็ เกือบโดนเหมือนกันนะ สำหรับแม็กไกวยืนกองหน้านะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าไม่เอาแม็กไกวลงมาตำแหน่ง มันก็ไม่มีตัวที่มันพอจะแบบโหม่งได้อะไอสายบอมน่ะ ทีมแมนยูมันไม่ค่อยจะมีสายบอมสักเท่าไหร่นะครับ สายแบบใช้หัวโหม่งอะไรประมาณที่มันแม่นๆหน่อยไม่ค่อยจะมีนะโดยรวมถามว่าแพ้ก็เสียดายครับ แต่ว่า เข้ารอบก็ได้เข้ารอบว่ะนัดต่อไปขอ เฮ้ย มันต้องบาซ่าไปเลย เออ เจอบาซ่าไปเลย อย่างนี้เลยเนาะ